สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนที่รักกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณพ่อบ้านข้าวบ่ายป๋าจะเป็นอย่างไรรับชมกันเลยค่ะ ข้าวบ่าย หมายถึงอาหารประเภทกินด่วนแบบโบราณ มีข้าวเหนียวนึ่งและไส้ ซึ่งอาจจะเป็นปลาทูนึ่งนำมาย่างไฟหรือทอด หมูเค็ม จิ้นแห้ง น้ำพริกแดง ผักกาดดอง อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือจะใส่ตามใจชอบก็ได้ ส่วนใหญ่นิยมจิ้นแห้งกับน้ำพริกตาแดง หรือไส้ปลาทูย่างหรือทอด นำไปย่างกับเตาถ่าน หรือจะไม่ย่างก็ได้ อาจเรียกชื่อตามไส้ เช่น ข้าวบ่ายปลาทู ข้าวบ่ายจิ้นแห้ง ถ้าใช้ไส้เป็นน้ำพริกผสมกับน้ำมันพืช หรือน้ำมันหมูเล็กน้อย นำไปย่างไฟ เรียกว่า ข้าวบ่ายน้ำมัน จะใช้น้ำพริกตาแดง หรือน้ำพริกอื่นๆ โดยใช้พริกขี้หนูแห้ง กระเทียม หอมแดง นำมาย่างไฟ โขลกให้ละเอียด ใส่เกลือและน้ำมันพืชหรือน้ำมันหมู แล้วนำไปย่างไฟ